สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น tower กันมาเริ่มเลย
โหทุกคนสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากน่ากินมากเลย
มีลูกอมด้วยทุกคน ทุกคนตอนนี้เราถึงด่านสับปะรดแล้ว โอ้ทุกคนมีลูกสับปะรดด้วยอ่ะ ถึงด่านพีชแล้วนะคะทุกคน ดูสิทุกคนมีพีชให้กระโดดข้างบนด้วย ทุกคนเห็นมันแล้วไหมเพื่อนหล่นลงไปแล้ว